โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะทาละหังอโลปิเต หิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิรปารินิพุโตปิ ปาชิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุขตปานาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีขรตังหิตายะสุขายะ เช้าวันพระที่ สิบ ตุลาหกสามลูกสายฟ้าตื่นมาร่วมสวดมนต์กับคุณยาย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิโทเมนะโท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนะโท สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆเมนะโท หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการังกโรมาสีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโลมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพรหมกัง สัสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโย สานะกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพรหมจาริยังปกาเสสิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิตามหังภควันตังศิลสานามามิ
พุทโธเมนะโถ
หันธรรมยังธัมมาภิตุติงกโลมาเส โยโสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิลสานามามิ
สาธุธัมโมเมนะโถ
อันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโลมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยา สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลนิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิลสานามามิ
สาธุสังโฆเมนะโถจงได้เป็นของลูก
โอ้ย เก่งจังเลย ลูกสายฟ้ามีบุญหลานของเพชรสยาม ตอนเพชรสยามยายหนูยังไม่ตายก็มาร่วมสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรมกับยาย บ่อยมากถึงไม่ทุกเช้า มันได้เชื้อยายมันนะนี่เนาะ บุญช่วยกับน้องมันยังไม่เท่าไหร่เลย อันนี้บ่อยที่สุดเลยมาร่วมสวดมนต์กับยาย ขอให้ลูกได้เปลี่ยนภพภูมินะลูกนะ หมดภพชาติของเดรัจฉานชาติสุดท้ายนี้ ได้ไปสู่ภพภูมิประเสริฐนะคะ ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์รูปร่างหล่อๆงามๆเด้อ มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ขอให้สติมาปัญญาเลิศ เกิดดวงตาเห็นธรรมฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วให้บรรลุซึ่งมรรคผลนิพพานนะคะ ขอความเป็นมหามงคลสูงสุดจงสำเร็จแด่ลูกสายฟ้ามีบุญทุกประการเทอญสาธุ สาธุ สาธุครับ ได้ละ